มาเองครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงสงกรานต์
อืม
อันนี้ที่เราพูดไปเมื่อต้นรายการว่าการเดินทางในส่วนสงกรานต์เนาะเราก็เข้าใจนะครับหลายๆคนเลือกที่จะกลับบ้านนะครับสำหรับการหยุดยาวแบบนี้กลับไปหาครอบครัวนะครับกลับไปพักผ่อนหย่อนใจกลับเขาเรียกว่ากลับไปชาร์จพลังในช่วงของหยุดยาวแบบนี้
ค่ะ ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะกลับไปเล่นน้ำบางคนอาจจะกลับไปนอนเฉยๆ
ไปพักผ่อน
หรือว่าบางคนก็อาจจะทำงานต่อเพราะเขาบอกว่าบางที่ได้รับสองแรงหรือเปล่านะครับ
อืม อ่า
ทางรองนายกสุริยะครับได้กำชับทางหลวงดูแลนะครับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางช่วงสงกรานต์ปี 68 นะครับพร้อมตั้งจุดบริการ 423 แห่งเปิดมอเตอร์เวย์ให้วิ่งฟรีอีกด้วยครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบหมายให้กรมทางหลวงครับเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับตั้งแต่วันที่ 11 จนไปถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ที่คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนสู่ภูมิภาคต่างๆภายใต้หัวข้อรณรงค์เทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทยเดินทางสะดวกปลอดภัยบนโครงข่ายคมนาคมนั่นเองครับ
ค่ะด้านสำนักงานทางหลวงนะคะและแขวงทางหลวงทั่วประเทศค่ะตรวจสอบป้ายจราจรสัญญาณไฟจราจรนะคะไฟฟ้าแสงสว่างให้พร้อมใช้งานรวมถึงการแก้ไขจุดเสี่ยงและจุดอันตรายพร้อมบำรุงรักษาทางหลวงให้อยู่ในสภาพดี มีรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะอีกทั้งขอความร่วมมือผู้รับจ้างคืนผิวทางในพื้นที่ก่อสร้างทุกโครงการหากพบว่ามีปริมาณจราจรหนาแน่นบนเส้นทางหลักจะประสานงานกับตำรวจทางหลวงเปิดช่องทางพิเศษนะคะพร้อมกับการจัดเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้บริการการจราจรในจุดที่การจราจรติดขัดและได้จัดตั้งจุดให้บริการทั่วไทยนะคะจำนวน
ครับ
423 แห่งและก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการด้วยอีกตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
นะครับนอกจากนี้เองครับยังมีการเปิดให้บริการฟรีมอเตอร์เวย์2สายนะครับได้แก่ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรีพัทยามาตาพุธนะครับทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 บางปะอินบางพีและก็พระประแดงบางขุนเทียนตั้งแต่เวลานะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 11 เมษายน 2568 ถึงเวลา 24 นาฬิกานะครับของวันที่ 17 เมษายน 2568 พอเปิดให้บริการวิ่งชั่วคราวนะครับทางหลวงพิเศษหมายเลข 6ช่วงด่านหินกองปากช่องนครราชสีมานะครับระยะทางกว่า 163 กิโลเมตรโดยเปิดให้วิ่งทางเดียวนะครับกำหนดให้ขาออกกรุงเทพ 3 วันแรกขาเข้ากรุงเทพอีก 4 วันหลังนะครับก็คือจะเป็นการแบ่งกันนะครับระหว่างช่วงแรกและช่วงหลังนั่นเอง
อืม ค่ะ
และทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง 96 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่วันที่ 11 จนไปถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ครับ
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาคือสบายใจได้เลยเพราะว่าจะไม่มีความติดขัดอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
หรือถ้าหากในช่องการจราจรนั้น หรือเส้นทางนั้นแออัดจนเกินไปนะคะ ก็จะเปิดช่องทางพิเศษให้นะคะ โดยนะคะกรมการขนส่งทางบกนะคะ อยากจะเชิญชวนหน่อยคนที่ใช้รถนะคะ ไปเช็คสภาพรถให้พร้อมการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แบบนี้หน่อยค่ะ เขาบอกว่าตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ยาวไปนะคะ จนถึง 15 เมษายน ที่ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายและภาครัฐเอกชนทั่วประเทศอ่ะ ฟังอย่างนี้แล้วไปเช็ครถกันสักหน่อยไปใช้สิทธิ์กันสักหน่อยนะคะก่อนที่จะออกเดินทางในช่วงของสงกรานต์แบบนี้
ครับ
เพราะว่าเรื่องของรถลาเนี่ยสำคัญนะคะการเดินทางเนี่ยคือ
สำคัญ
เราใช้ยานพาหนะที่เรียกว่ารถยนต์ต่างๆนะคะต้องมีการตรวจเช็คให้ดีเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง รวมถึงผู้ที่ใช้ท้องถนนด้วยค่ะ
นะครับนี่แหละครับ ความปลอดภัยตอนนี้คือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็ช่วยพี่น้องประชาชนนะครับทุกวิถีทางอยู่แล้ว เพื่อให้การเดินทางอำนวยความสะดวกทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเช็คความเรียบร้อยของท้องถนน เปิดให้บริการให้ฟรีอีกด้วยนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ